นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ เพ็ญเดือนหก ดิลกมาศสะอาดใส รอยรวมใจถึงพระพุทธพิสุทธิ์ศรี สาธุชน น้อมนำทำความดี มอบชีวี เชิดชู พุทธบูชา ทองคำแท้ย่อมไม่แพ้ไฟ กว่าจะเป็นวันวิสาขบูชาโลก ต้องผ่านการพิสูจน์มาอย่างยาวนาน ทองคำแท้ แม้ถูกไฟเผา ก็ยังทรงคุณค่าแห่งทองคำ เช่นเดียวกันกับวันวิสาขบูชานั่นเองค่ะ แม้กาลเวลาจะล่วงมานานแสนนาน ก็ยังเป็นวันที่ทรงคุณค่ามหาศาล เพราะเป็นวันที่มหาชนชาวโลกจะได้ตระหนักรักในความดี ถ้าเราเริ่มทำความดี ในวันวิสาขปุณณมีนี้ ชีวีย่อมสว่างไสวเหมือนเงาจันทร์ที่เกิดจากการนิ่งของน้ำ ย่อมเปล่งประกายแห่งแสงสว่างที่เจิดจรัสในยามค่ำคืน ความดีที่เราทำก็เป็นเช่นนั้นค่ะ อยากเป็นผู้สว่าง เหมือนดังเส้นทางพระจันทร์เต็มดวง ต้องหมั่นลงมือปฏิบัติ จึงจะได้ความดี เพราะความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องลงมือทำเอง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ การบัววัดความลึกตื้นของน้ำ คุณงามความดีย่อมวัดคุณค่าของคนในสังคม ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก หรือวันวิสาขบูชา นับเป็นวันพระพุทธมีเหตุการณ์สำคัญตรงกันสามเหตุการณ์คือ ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน นับเป็นวันสำคัญสากลของโลก ที่องค์การยูเนสโก แห่งสหประชาชาติ ประกาศรับรองเพื่อแสดงถึงพระปัญญาของพระพุทธองค์ ให้ชาวโลกหลุดพ้นจากความมืดมิดคืออวิชชา เปรียบเสมือนแสงสว่างชี้ทางให้ชาวโลก ได้ตระหนักรักในความดี เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา เพราะเข้าถึงกิจที่ต้องทำในหลักอริยสัจสี่ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปริญญากำหนดรู้ทุกข์ คือความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ล้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ สิ่งที่มากระทบน้ำ ทำให้เกิดคลื่นฉันใด สิ่งที่มากระทบใจ ยิ่งทำให้เกิดความทุกข์ฉันนั้น การรู้เท่าทันทุกข์ จึงเป็นเครื่องมือป้องกันการเกิดชนวนแห่งความทุกข์ได้ สอง ปหานะกำจัดสมุทัย คือต้นตอแห่งความทุกข์ อันมาด้วยกิเลสตัณหา หลวงพ่อชาสุภัทโทได้กล่าวไว้ว่า ทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์ยืดเพราะอยาก ทุกข์มากเพราะพลอย ทุกข์น้อยเพราะหยุด ทุกข์หลุดเพราะปล่อย นี่แหละค่ะที่เรียกว่า สุขใจที่ได้ปล่อยวาง ถ้าผู้ใดอยากได้ อยากมี อยากเป็น ย่อมก่อให้เกิดเชื้อเพลิงลุกโหมกระหน่ำอยู่ในดวงจิต สาม สัจฉิกิริยา ทำให้แจ้งในนิโรธ คือการดับทุกข์ ซึ่งจะต้องลงมือยุติปัญหาความอยากสามประการนั้นมีให้เกิดขึ้น โคลนเกิดจากน้ำ ก็เอาน้ำนั่นแหละ ล้างโคลน ทุกข์เกิดจากใจ ก็เอาใจนั่นแหละค่ะ ล้างทุกข์ เรียกว่า เอาทุกข์ ดับทุกข์ สี่ ภาวนา การเจริญทำให้เกิดมรรค คือหนทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ โดยยึดหลักทางสายกลางคือ พอดี พอควร พอประมาณ ไม่ตึงจนเกินไป ไม่หย่อนจนเกินควร เอาแต่พอดีพอดี ความสุขก็มีได้ค่ะ เพราะความสุขและความทุกข์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่ขึ้นอยู่กับใจของเราต่างหากค่ะ ความดีไม่เคยหลับไหล ตราบใดที่ใจเราต้องการทำความดี ในวันวิสาขบูชา เราพึงเสริมสร้างบุญ สรรสร้างกุศล ต่อเติมความดี แต่งแต้มชีวิตให้มีคุณค่า เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยอามิตรบูชา และปฏิบัติบูชา ประกอบด้วย หนึ่ง สร้างความดีด้วยการกตัญญูรู้คุณ คือเครื่องหมายแห่งคนดี รู้จักทดแทนคุณบิดามารดา และสนับสนุนพระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่สืบไป สอง สร้างความดีด้วยใจ มีวินัยทางธรรม ยึดมั่นในหลักของศีลห้า ละเว้นจากการเบียดเบียน ลักขโมย ผิดประเวณี วจีมุสา และเมาสุราอยู่เป็นนิจ สาม สร้างความดีด้วยมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นที่ตั้ง พึงหมั่นรักษาความดี ปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้อง สร้างสุจริตอย่าให้บกพร่อง พึงลดละความเศร้าหมองให้หมดไป ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ การทำความดีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อย่างวันวิสาขปุรณมีนี้ นับเป็นวันดี ฤกษ์ดี มงคลดี เพราะเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ค้นพบหลักความจริงของชีวิต เรามาสร้างความดี หนีความชั่ว ด้วยการชำระกาย วาจา และใจให้สะอาด ให้งามทั้งภายในและภายนอก และปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ก็เหมือนเรานอนอยู่ในมุ้ง แม้จะกวักมือเรียกยุง แต่ยุงก็ไม่สามารถกัดเราได้ ชีวิตก็เช่นเดียวกัน แม้จะมีความทุกข์รอบด้าน ทุกข์นั้นก็มิอาจมากล้ำกลาย ทำลายความสุขของเราได้ ยิ่งถ้าคนทั้งแผ่นดิน ปฏิบัติเหมือนกันทั้งสิ้น แผ่นดินนี้ก็จะมีแสงแห่งธรรมส่องเจิดจรัสทั่วฟ้าอย่างแน่นอนค่ะ วันวิสาขบูชา จำจารึก ให้ตรองตรึกในหลักธรรม นำวิถี พระพุทธองค์ทรงชี้ทาง สร้างความดี ชาวพุทธมีหลักชัยไปทุกการ